ชีวิตของคนบ้านนอกบ้านนา จะหนีจากตมบ่ได้ จะคลุกคลีอยู่กับตม จั่งซี้ล่ะครับ ชีวิตจริงของคนชนบทครับ ผมผู้เว้าคือกัน จะเกิดอยู่กับตมจั่งซี้ล่ะครับ อันนี้คือวิถีของชาวบ้านครับ หาปลาครับพี่น้อง การร่วมมือร่วมใจกันดีครับ ชาวบ้าน สามัคคีกัน ชาวบ้านเขาเจ้าครับ สามัคคีกัน
ถ่ายเอาตัวอยู่หม้อนั่นนี่หยัง
บ่ ใส่ ให้เบิ่งดู โอ้ ปลาคือได้หลายแท้ สูบมื้อหนึ่งกับคืนหนึ่งครับ จะสิบก น้องน้อยก็มานำหมู่ครับ อยากลงขี้ตมนำหมู่พอแฮงแล้ว เฮ็ดจั่งใดจั่งสิเก็บแล้วครับ
บ่กะเอานี่
ฮะ สิแล้วอยู่บ่มื้อนี้
กะเอาเขากิน
โอ้ บาดนี้ซุมนี้เด้ เฮ็ดจั่งใดบัด
ถิ่มให้เป็ดให้ไก่ไป
โอ้ บ่ ว่ามันสิเก็บเอาเบิดคู่ตัวนี่ มันสิได้กินข้าวอยู่บ่มื้อนี้ มันแล้วแล้วเนาะ
แล้วละ อย่าเฮ็ดปานนั้นเนาะ เฮ็ดเอา
โอ้ เอาซ้ำพอได้กิน ซ้ำพอได้กินติ
ซ้ำพอได้กินนี่
โอเค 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 ถืกแล้ว นี่หมายถึงคนมีปัญญาครับ คนมีปัญญา ถ้าบ่มีปัญญาเก็บเอาเบิดนี่บ่ได้ไปไสเด้นี่
บ่ดี เอา
ลูกมันบ่นี่ โอ้ ลูกมัน ลูกมัน ครับ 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 ให้ถ่ายรูป ให้ถ่ายรูปให้พี่น้องเบิ่งนี่เด้อ เออ โอเค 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 ครับ จั่งซี้ล่ะพี่น้องเฮาก็ได้ครับ สามัคคีกันครับ สุดยอด หลังจากเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนก็เก็บปลาเพิ่นว่ามื้อนี้ จั่งว่าได้มาเล่นนำเพิ่นครับ ผมก็ได้ ซุมมันใหญ่ก็เอามาขังไว้นี่ครับ เขตนี้เป็นเขตของหัวเรือครับ อุบลราชธานี เขาเจ้าเฮ็ดบักพริก เฮ็ดข้าวโพดกันครับแถวนี้ ปลูกบักพริก ปลูกข้าวโพดกัน ธุรกิจเขาเจ้าก็ได้ครับ เขาเจ้าขยันครับ จั่งซี้ครับพี่น้อง ว่ามันเล่นบุญบั้งไฟ ตัวส่ำนี่ ตัวส่ำนี่จักโลครับกะว่า
2 โลกว่า
โอ้ เขาเอิ้นปลาอีหยังฮะนี่ฮะ
ปลานวลจันทร์
โอเค โอเค ปลานวลจันทร์เนาะ
เอาอุ้มไป
มันสิกินคนได้บาด มันสิกินคนแล้วได้บาดนี่
นั่นๆๆ โอ้ ไปดอก ไป
<laughs> พ่อใหญ่โทมเฝ้าสวนครับ โอ้ ครับนี่
2 โลครึ่งค่ะ
โอ้ เขาเอิ้นปลาหยังฮะ
ปลาใน
ปลาใน
แม่นค่ะ
โอเค โอเค เอาไปเฮ็ดจั่งใดกินครับ
เพิ่นสั่งค่ะ หนูเอาไปส่งให้น้า เพิ่นสิไปต้มบ่จ้า
โอ้ ก็จั่งซี้ล่ะ วิถีชาวบ้านก็ได้ครับ เป็นตาม่วนคือหยังนี่ครับ ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ทักทายมื้อนี้